สวัสดีครับ Freedom gun thailand Channel ครับ วันนี้ผมเอาก็อีกเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้ขออนุญาตลงบ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นมันเป็นของใหม่สำหรับสำหรับช่องเราอะนะครับ แล้วก็วันนี้ผมได้คุยกับกับสมาชิกท่านหนึ่งนะครับ ที่ติดตามช่องเรานะครับ แล้วก็สั่งเฟรม Wilson Combat กับผมด้วยนะครับอ่ะผมแจ้งข่าวนิดนึงก่อนสำหรับเฟรม Wilson Combat นะครับ มาแล้วนะครับ รอบนี้มาแล้วนะครับ แต่รอบนี้จะเป็นของเฟรม เอ็กซ์ แอล สีดำล้วนๆนะครับอของ สามสองศูนย์ แล้วก็สีทรายเนี่ยยังไม่มาจะต้องเป็นรอบหน้านะครับ รอบนี้ยังไม่มานะ จะเป็นสำหรับ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล อย่างเดียวล้วนๆเลยนะครับ สิบ อันนะ ผมเพิ่งไปเคลียร์กับกรมศุลมาเมื่อเช้านี้ รอบนี้ผมบอกเลยว่าโดนไปพอสมควรเลยนะครับโดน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 ค่าภาษีไปไปหนักมากนะครับ มาแล้วสิบอันนะ ผมเอาให้ดูแค่สองอันนะครับอ้าวโอเค เดี๋ยวทยอยจัดส่งนะครับ ทยอยอ่าเดี๋ยวจะแจ้งลูกค้าอ่าทีละคนทีละคนเลยสำหรับอ่าใครที่จองเป็นเป็นสีดำสำหรับรอบไหนไว้เนี่ยก็ก็ทุกคนจะทราบดีนะครับว่าว่าเป็นรอบไหนรอบไหนนะ ก็เดี๋ยวผมทยอยทยอยไล่แชทบอกนะครับเอ่อวันนี้วันพฤหัสที่ที่หกนะครับมีนาคมอ่าไม่เกินวันจันทร์น่าจะน่าจะจบสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับสำหรับสำหรับ Wilson Combat ของของสีดำที่ที่จองจองกันไว้นะครับ ก็ขายรอบไหนก็จะรอบนี้จะเป็นรอบของของกลางมีนานะอ่ารอบนี้เป็นรอบของกลางมีนาแล้วก็จะมีอ่าที่ตกค้างด้วยบางบางคนนะครับ แล้วก็อ่าเดี๋ยวผมแจ้งบอกนะครับของใครเดี๋ยวผมจะแจ้งบอกว่าว่าว่าของใครมาแล้วอะไรเงี้ยอ่าไม่ลืมครับมีมีลงรายการไว้ทุกคนละนะครับสำหรับ Wilson Combat อันนี้แกะให้ดูนะจะเป็นลักษณะนี้อ่าปุ่มเปิดแม็กมีมาเรียบร้อยเดี๋ยวแต่เดี๋ยวผมยังไม่ได้เช็คของเลยไม่ได้นับนับเลยว่าครบทุกอันหรือเปล่านะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแจ้งไปครับพี่น้องอ่าโอเคผ่านเรื่อง Wilson Combat นะครับก็วันนี้คุยกับพี่อ่าพี่น้องเราสมาชิกที่ที่ติดตามช่อง YouTube ผมนี่แหละครับอ่าคุยกันว่าเดี๋ยวเขาจะสั่งซองเป็นเป็นพกนอกแล้วน่าจะเอาเป็นเลเวลสองเพราะว่าเลเวลสองอย่างที่ที่ผมแจ้งไว้ว่า สมมุติว่า เราปฏิบัติหน้าที่นะครับ เราปลดกันแย่งมานะครับ ไม่สามารถ เอาออกได้ นอกจากต้องกด แล้วดันออกเท่านั้นนะครับ ส่วนถ้าเกิดถ้าเวลาเราใช้งานต่อเนื่องใช้งานต่อเนื่องสมมุติว่าเราจะต้องชักเร็ว ชักได้เลยนะครับชักเร็วชักได้เลยนะอันนี้ผมทำไว้ใช้เองนะอันเนี้ย อ่าผมจะติดเทปติดอะไรข้างในไว้ อ่าอันนี้เป็นอันตัวอย่างที่ที่ผมทำไว้ใช้เองเลยติดเทปกันหัวน็อตกันอะไรไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันก็ไม่โดนหรอกแต่ผมว่าก็ติดผมเป็นคนซีเรียสเรื่องปืนแล้วก็จากที่คุยกับพี่น้องสมาชิกเรานะครับ คุณนิกอ่ะผมพูดชื่อเลยนะอ่าคุณนิกก็บอกว่า คือพี่ก็เป็นคนรักษาปืนอ่ะผมหมายถึงว่าตัวผมอะนะ ตัวผมเองก็เป็นคนรักษาปืนเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ผมจะทำอะไรแต่ละอย่างที่จะมาเสนอขายที่จะมาให้พี่น้องเราก็เหมือนแบ่งปันนะพี่น้องนะครับเหมือนแบ่งปันใช้กันแบบนั้นดีกว่าโดยที่กำไรผมไม่ได้เยอะแยะอะไรเลยผมก็แจ้งแล้วว่าไม่ได้เยอะเลยกำไรผมอะนะครับกำไรมันยัง เอากันตรงๆอ่ะรวมๆแล้วมันยังไม่พอไม่พอกับค่าที่ ค่าใช้จ่ายในในในแต่ละครั้งซะด้วยซ้ำไปที่ที่ทำคลิปที่ทำอะไรแบบนั้นนะครับก็ ถือว่าแบ่งปันกัน นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะผมบอกเลยว่า คลิปผมที่ลงไปเนี่ย ติดเหลืองแทบทุกคลิป สำหรับคลิปเรื่องอาวุธปืนนะครับติดเหลืองแทบทุกคลิปเพราะฉะนั้นเนี่ย สร้างรายได้ได้น้อยมากหรือแทบจะไม่ได้เลยสามเดือนเนี่ยผมจะได้จาก จาก YouTube เนี่ย สามสี่ เดือนนะผมจะได้อยู่ประมาณ ประมาณประมาณ สามพัน กว่าบาทประมาณร้อยเหรียญซึ่งโดนหักภาษีหักอะไรแล้วเนี่ยมันก็เหลือ สองพัน กว่าบาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทำคลิปแล้วพี่น้อง ตรงนี้ผมบอกเลยว่าเงินพี่น้องเราไม่เสียเปล่านะครับที่ที่ซื้อของผมที่สนับสนุนกันก็ ก็เป็นเป็นค่าใช้จ่ายในการทำทำทำคลิปนี่แหละนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆทุกๆท่านที่ ที่ติดตามเข้ามาแล้วก็ที่ติดต่อเข้ามาพูดคุยแบบพี่น้องคือผมจะพูดคุยแบบพี่น้องทุกคนนะสำหรับคนที่ติดต่อเข้ามาไม่ว่า ไม่ว่าเขาจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับผมถือว่าว่ามีบุญคุณกับผมที่ติดตามช่องผมแล้วก็ได้พูดคุยกันนะครับเป็นส่วนหนึ่งของของของช่องเรานะครับผมขอบคุณมากๆจริงๆแล้วก็ มีอะไรดีๆผมก็อยากนำมาเสนอเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยผมใช้งานเอง พอใช้งานเองเนี่ยผมจะรู้ปัญหาละแล้วผมเป็นคนค่อนข้างซีเรียสซีเรียสจริงๆพี่น้อง หลายๆคนยังบอกว่าถ้าถ้ารู้จักผมจริงๆนะเขาจะพูดเลยว่า บางครั้งผมซีเรียสเกินไปหรือเปล่า นะกับอะไรหลายๆอย่างที่ ที่ผมใช้งาน เพราะฉะนั้นเนี่ยการซีเรียสของผมเนี่ย ผมก็จะซีเรียสในในงานที่ออกมาให้พี่น้องเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ ทุกอย่างเหมือนที่ผมใช้แน่นอน นะครับแต่บางครั้งเนี่ยเรื่องเวลาเรื่องอะไรเนี่ย ก็มันจะติดนิดนึง ก็ถ้าเกิดถ้าถ้าอยากได้ดี handmade อะพี่น้องมันก็ มันก็จะช้าหน่อย แค่นั้นนะครับ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้ช้านะสมมุติถ้าซองไคเด็กเนี่ยวันเดียวจบวันเดียวผมส่งได้วันเดียวผมส่งได้ถ้าอุปกรณ์ครบนะครับวันเดียวผมสามารถส่งได้เลยนะ อ่ะโอเคก็เงินที่พี่น้องเราจ่ายมาเนี่ยจ่ายมาคือได้ของกลับไปนะครับแล้วก็ได้ของที่ผมพิจารณาแล้วว่ามันเหมาะสมกับ กับการใช้งานแล้วก็เหมาะสมกับกับตัวเรากับ กับอาวุธปืนเราจริงๆช่องนี้เป็นช่องอาวุธปืนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันก็ต้องเกี่ยวกับอาวุธปืนครับพี่น้องนะครับ วันนี้ผมให้ดูเรื่องซองแมกกาซีน พอดีได้คุยกันนะฮะก็กับกับกับพี่น้องสมาชิกเรานี่แหละเขาบอกว่าการที่เราบางครั้งเนี่ยเอาปืนไปออกไปปฏิบัติหน้าที่ผมมั่นใจเลยยังไง พี สามหกห้า เนี่ยหลายๆคนเอาออกไปปฏิบัติหน้าที่แน่ๆบางครั้งพกนอกบางครั้งพกในนะครับ ผมก็เลยด้วยความที่ปืนมันเล็กแล้วมันยิงยาก นะครับ เวลาใช้งานจริงๆผมก็อยากให้เผื่อแม็กไว้เพราะอุ๊ยขอโทษครับกล้องสั่นโดนกล้องไปนิดนึง เวลาใช้งานจริงๆเนี่ยสมมุติถ้าเกิดถ้ามันไม่โดนอะไรยังไงเรามีลูกเยอะๆไว้อะ มันยังอุ่นใจกว่านะครับก็ ติดโตสิบสองนะครับพกไปอีกสิบสอง ซึ่งแม็กมันก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไร มันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นภาระอะไรเพิ่มขึ้นเลยสำหรับการที่ติดไปสิบสองบางคนมั่นใจว่าเอ้ยค่านี้แม่นค่านี้อะไร ชั่วโมงนั้นอย่างที่ผมพูดบ่อยๆนะครับอะดรีนาลีนมันหลั่งเพราะฉะนั้นเนี่ย ความตื่นเต้นตรงนั้นน่ะเหตุที่มันจะเกิดอ่ะเราไม่รู้หรอกว่าชั่วโมงนั้นเราจะเป็นยังไง บางครั้งอ่ะคิดอ่ะคิดได้มันไม่เหมือนดูหนังพี่น้อง นะครับชีวิตจริงมันไม่เหมือนดูหนังมันไม่เหมือนในหนังนะมันไม่เหมือนเล่นเกมเพราะฉะนั้นเนี่ย เผื่อไว้ดีกว่า มีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีอย่างที่ผมชอบพูดบ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ย magazine ซอง magazine นะครับก็คือซอง ไข่เด็กนี่แหละ กลับข้างใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีเว้าล็อกอ่ามันมีเว้าล็อก ขออภัยครับมันมีเว้าล็อกในส่วนของตัว magazine อยู่แล้วเพราะนั้นมันก็ต้องใส่ให้ถูกข้างถึงจะใส่ได้นะครับ แล้วก็ซองแม็กตัวนี้ มีลงขายใน Shopee นะอ่าทั้งพกนอกพกในตัวนี้ผมให้ดูเป็นพกนอกก็คือสามารถ ใส่กับเข็มขัดสนามได้ร่องมันจะพอดีเข็มขัดสนามเลยแล้วมันก็จะมี ตัวนี้มาให้อีก ซึ่งถ้าเกิดถ้าเป็นเข็มขัดธรรมดาเนี่ยมันก็สามารถล็อกใส่ได้อยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่มีปัญหาตัวนี้ผมลงขายใน Shopee แค่ แค่ห้าร้อยกว่าบาท ห้าร้อยมั้งรวมค่าส่งด้วยห้าร้อยนิดๆอะไรอย่างนั้นนะครับ ก็ ใส่ได้ทั้งแม็กสิบนัดสิบสอง สิบเจ็ด สิบห้าได้หมดเลยนะ ก็สำรองไว้ดีกว่านะครับอย่างที่ผมชอบพูดบ่อยๆแล้วก็ วันนี้ได้คุยกันเรื่องเรื่องซอง คือ พี สามหกห้า เนี่ยผมบอกเลยว่าคนที่จะทำเป็นเลเวลสองแบบเนี้ย นะครับเลเวลสองแบบเนี้ย หายากมาก เพราะว่าหนึ่ง ตัวปืนมันสั้น นะครับมิติปืนมันสั้นพอมันสั้นแล้วเนี่ยผมก็พยายามจะคิดให้มันติดจุดยึดยังไงได้ให้มัน ให้มันใช้งานได้จริง นะครับไม่ใช่ว่ามีแล้วใช้งานไม่ได้ นะครับก็สมมุติว่าเลเวลสอง แบบนี้เราจะใช้เป็นเลเวลหนึ่งธรรมดาได้ก็คือสมมุติว่าเราเสียบปืนเข้าไปนะครับถ้าเวลาเราเป็นการกีฬาเราก็เปิดอันนี้เอาไว้ เปิดตัวรัดกันแย่งเอาไว้นะครับแล้วก็สามารถดึงใช้งานได้รวดเร็ว ปกตินะครับ ปืนผมเคลียร์แล้วนะเดี๋ยวเคลียร์อีกรอบนึงเดี๋ยวชักเข้าชักออกพี่น้องเราไม่สบายใจนะครับ ค้างสไลด์ไม่มีลูกอยู่ในรังเพลิงนะแมกกาซีนไม่มีนะครับผมปลดไปตั้ง นานละ ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือสมมุติว่าถ้าเป็นเป็นตัวนี้ผมทำเอาไว้ใช้เองก็คือเป็นเป็นเพจโหลดต่ำ นะครับเพจโหลดต่ำเราต้องซื้อมาแล้วก็จะมีสายรัดขาเวลาพกแล้วเนี่ยมันจะต่ำหน่อยนึงเอาไว้สำหรับ เอาไว้สำหรับติด อ่าเอาไว้สำหรับเวลาเราใส่เกาะใส่ ใส่เวสอะไรแบบนั้นนะครับเวลาชักแล้วมันจะติดมันจะติดตัวตัวเสื้อมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยทำเป็นเพจโหลดต่ำถ้าเกิดถ้าเป็นแบบนี้เป็นเพจโหลดต่ำ อ่าแล้วก็ มันจะเป็น คิว แอล เอส มาในตัวเลยนะครับอ่าเพจโหลดต่ำ คิว แอล เอส มาในตัวก็เฉพาะเพจมันอยู่ประมาณห้าร้อยกว่าบาทละนะครับรวมซองด้วยรวมสายรัดกันแย่งด้วยเบ็ดเสร็จก็ ห้าร้อย อ่าซองพันร้อย นะครับซองพันร้อย อ่าสายรัดอีกสามร้อยอันนี้คือราคาทุนเลยนะสายละสามร้อยห้าร้อยหนึ่งร้อยหกร้อยหกร้อยสามร้อยเก้าร้อย อ่าเก้าร้อยตัวซองอีกพันร้อย ก็เบ็ดเสร็จบวกๆประมาณนั้นนะครับแค่นั้นผมไม่ได้คิดอะไรมากมายก็ก็ถือซะว่าเอาไว้ใช้งานกันนะครับมีของให้พี่น้องเราใช้งานได้ได้แบบแบบสบายใจอย่างนั้นดีกว่า ส่วนถ้า ส่วนถ้าเกิดถ้าสมมุติว่าต้องการพกนอก นักกีฬาล้วนๆ หรือ เจ้าหน้าที่ที่ ที่ไม่ได้ต้องการที่ที่สายรัดการแย่งที่มันไม่ได้แย่งง่ายอะไรขนาดนั้น หรือเวลาใส่เสื้อกั๊กคลุม หรือจะเป็น ชุดธรรมดาก็ได้นะพี่น้อง เพราะว่าตัวเนี้ย เวลาพกแล้วมันก็ค่อนข้างแนบลำตัว เนี่ยนะครับ มันจะโผล่มาไม่เยอะ เพราะฉะนั้นเอาเสื้อปิดมันก็มิดละ นะครับ ก็สำหรับสำหรับสายสืบ สำหรับชุดสืบหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ต้องการ ความชักปืนที่มันเร็วๆหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะสมนะครับ แต่ผมบอกเลยว่า แมกกาซีนอยากให้ติดไว้ เพราะว่ามันมันเวลาจะใช้แล้วมันมันไม่มีใช้มันไม่มันไม่โอเคนะครับ ก็ถ้าตัวนี้อยู่แค่ ตอนนี้ผมโปรโมชั่นนะ อยู่พัน พันร้อยหรือพันสองนี่แหละ ใน Shopee มีนะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ร้านค้าใน Shopee ไว้ให้ แล้วก็แมมบ้ามีลงแล้วใน Shopee นะครับ เข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยนะ บางครั้งเนี่ย เข้ามาทักผมเข้ามาแล้วบางทีตอบบ้างไม่ตอบบ้างอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะไม่สบายใจกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เข้าไปกดสั่งซื้อใน Shopee ได้เลยนะครับ มีโค้ดส่วนลดอะไรพี่น้องเราก็จัดการกันเอาได้นะครับ ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยล็อกอยู่แล้วหนึ่งชั้นก็คือตัวนี้เป็นตัวล็อกเลเวลหนึ่งเลเวลหนึ่งล็อกโก่งไกล็อกช่องคัดปอกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใส่เข้าไป ยังไงก็แย่งลำบากอยู่แล้วอะถ้าไม่ใช่เจ้าของนะแย่งลำบากอยู่แล้ว สมมุติเข้ามาแย่งเนี่ย อาจจะโดนส้นตีนแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดถ้าเข้ามาแย่งนะอ่าผมว่าผมว่าแย่งยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดถ้าบางคนใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ซองพกนอกผมจะทำเป็นสองมิลนะ อ่าเป็นแผ่นแคเด็กสองมิลเก็บขอบอะไรเรียบร้อยเงาเงานะ ก็ ค่อนข้างใส่ใจเก็บงานให้ให้ให้มันดีที่สุด แล้วก็ผมพัฒนาทุกวันนะครับ ก็พยายามจะพัฒนาเรื่อยๆ อ่า โอเค ก็ไม่มีอะไรมาก คลิปนี้มาแจ้งข่าวเรื่องเฟรมด้วย แล้วก็อ่าเรื่องซองด้วย เรื่องซองแม็กด้วย ตอนนี้อ่าสินค้าทุกทุกอย่างลงใน Shopee แล้วนะครับ ยกเว้นเรื่องเฟรมไม่ได้ลง เพราะว่ามันไม่เคยพอขายเลยสำหรับ สำหรับเฟรม Wilson Combat นะครับ โอเค ขอบคุณมาก ๆ ครับ จาก Freedom gun thailand Channel ครับ